ไทม์ไลน์แห่งทรราชฮุนเซนกับความหลงอำนาจความมั่งคั่งของครอบครัวและการโฆษณาชวนเชื่อออนไลน์ตอนที่4จากผู้ลี้ภัยสู่ผู้ปกครองในทศวรรษ1980คุุนเซนไต่เต้าจากรัฐมนตรีต่างประเทศขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดอย่างรวดเร็วภายในปี1985ขณะมีอายุเพียง33ปีเขาก็กลายเป็นนายกรัฐมนตรี หนึ่งในผู้นำที่อายุน้อยที่สุดในโลกเด็กหนุ่มผู้เคยหลบหนีข้ามพรมแดนเพื่อเอาชีวิตรอดบัตรนี้กลับกลายเป็นผู้ควบคุมประเทศทั้งประเทศแต่บาลังอำนาจของเขามิได้ตั้งอยู่บนความชอบธรรมจากประชาชนหากผูกพันลึกซึ้งกับกำลังทหารและที่ปรึกษาด้านความมั่นคงจากเวียดนามทำให้เขาเป็นทั้งผู้นำและผู้ปฏิบัติตามคำสั่งในเวลาเดียวกันหลายสิบปีต่อมาคุณเซนใช้เฟซบุ๊กส่วนตัว สร้างภาพจำโรแมนติซช่วงปีแรกเหล่านี้เล่าเพียงเรื่องความเด็ดเดี่ยวและความสามารถของตนแต่และเว้นภาพรถถังเวียดนามที่ค้มบัลลังก์ให้เขามีอำนาจและเงาของกองทัพต่างชาติที่ปกคลุมทุกการตัดสินใจทางการเมืองของเขาในยุคนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป